ตอนนี้ก็เล่นลูกชาวบ้านไปก่อน
ซ้อมไป
เล่นลูกคนอื่นเนี่ยมันสนุกไง
อ่า
แต่พอถ้าเป็นลูกเราเองหรืออะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นความรับผิดชอบที่ ยิ่งใหญ่อะมันไม่ได้ว่านึกจะมีก็มีหรือว่า คุณต้องพร้อมมากๆก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยเราพี่เวียก็ผมดูการคุยการอะไรเลี้ยงลูกกับภรรยาเขาดูแบบว่าสไตล์เขาอะแมนๆดุอะไรคือผมว่าก็ไม่ได้ spoil น่ารักดี อะไรผิดใจก็ไม่ได้ติดหมายถึงว่า มีก็มีได้แต่อย่างที่บอกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ
พี่ป้องจ๋าเห็นล่าสุดลงรูปอุ้มน้องวิลีน
ครับ
แล้วบอกว่าหลงหลาน
ครับก็อ่านในโปรเจกต์ใหม่แล้วหลุดอีกแล้วเนี่ย ก็ได้เจอพี่เวียเราไปนั่งอ่านบทกันเบาๆอะไรเงี้ยนะครับมีหลายท่านก็เพิ่งเจอจริงก็ตามไอจีอยู่ก็เห็นน้องก็แต่ ในโซเชียลอะไรเงี้ยก็เห็นตัวจริงก็น่ารักแบบน่าจิ้มลิ้มแบบได้ทั้งคุณพ่อคุณแม่ผสมกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็วันนั้นที่เรานั่งทำงานกันอยู่น้องก็วิ่งไปวิ่งมาอะไรเงี้ยก็ตะล่อมอยู่นานกว่าจะยอมอะไรเงี้ยครับเพราะตอนแรกเข้าไปตามภาษาเด็กเนอะเข้าไปอุ้ยก็ไม่เอาบิดหนีอะไรเงี้ยตะล่อมอยู่สักประมาณเป็นชั่วโมงฮะกว่าจะยอมอะไรเงี้ย
แล้วพ่อเขาคงห่วงลูกเขานะคะ
โอ้หนวดเต็มเลย <laughs> น้องเราพี่เวียก็ผมดูการคุยการอะไรเลี้ยงลูกกับภรรยาเขาดูแบบว่าสไตล์เขาอะแมนๆดุอะไรคือผมว่าก็ไม่ได้ spoil น่ารักดีเป็นครอบครัวน่ารักมาก
ชอบเด็กอะค่ะ
น่ารักอย่างเมื่อวานไปถ่ายก็เจอลูกไอซ์ ไอซ์อภิสดาแล้วก็ฝรั่งเลยแล้วก็นั่ง
เลียเลีย
ไอเดียนั่งแต่นั้นยังแบบยังจะกลัวมากกว่าลูกพี่เวียแต่เขาดูแบบเขาดูบิดเกลียวอะไรอย่างเงี้ยตะล่อมนานก็ยังไม่ยอมก็เลยเดี๋ยวรอคิวหน้า
ปกติเราชอบเล่นกับเด็กอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ก็น่ารักดีครับแต่อย่างที่บอกอย่างบ้านผมก็มีหลาน2คนใช่ไหมฮะแต่อย่างที่ คือเป็นหลานหรือเล่นลูกคนอื่นเนี่ยมันสนุกไง
อ่า
แต่พอถ้าเป็นลูกเราเองหรืออะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นความรับผิดชอบที่ ยิ่งใหญ่อะมันไม่ได้ว่านึกจะมีก็มีหรือว่า คุณต้องพร้อมมากๆก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าตอนนี้ก็เล่นลูกชาวบ้านไปก่อน
ซ้อมไปก่อนเรียกว่าซ้อมไปก่อนได้ไหมคะ
เล่นสนุกสนาน
เพราะหลายคนก็บอกว่าพี่ป้อง เล่นกับเด็กเยอะมากแล้วเมื่อไหร่จะ
มีของตัวเอง
ครับ นั่นเด็กเมื่อไหร่วะ <laughs> ก็อยากไม่ได้ไม่อยากมีอะไรจะ
แต่พี่ป้องยังคงคอนเซ็ปต์เดิมว่ารักเด็กใช่ไหมคะ
เด็กแบบลูกๆเพื่อนๆหรือว่าเด็กแบบ
ไม่ได้คิดไปไกลเลย
20 กว่างงหมดแล้ว
เด็กค่ะเด็ก เด็กหลานหลานเด็กหลานหลาน
ชอบสนุกดีครับก็ที่บอกคือเราเหมือนอยู่แต่ moment ที่มันน่ารักไง moment งอแง moment ดื้อเราบางทีเราก็ไม่ได้เห็นไงมันก็สนุกอยู่แล้วครับสบายสบาย
แต่ว่าเห็นเด็กเยอะๆเล่นกับเด็กเยอะๆก็ไม่ได้เปลี่ยนใจเราใช่ไหมแบบว่าเอ้ยแบบ
อะไรผิดใจก็ไม่ได้ติดหมายถึงว่า มีก็มีได้แต่อย่างที่บอกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ มันเป็นเรื่องสำคัญมันเป็นความรับผิดชอบที่ลำบากไม่ใช่ลำบากที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันเอาแค่คิดว่าตื่นเช้าไปส่งโรงเรียน8 โมงให้ทันเป็นเวลากว่าจะจบกี่ปีอะ10 กว่าปีแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว มันก็ไม่ใช่ง่ายๆ
ก็ยืนยันว่าพี่ป้องรักเด็ก
<laughs> อะไรวะ นั่นแหละเดี๋ยวพี่เดี๋ยวก็รู้แหละครับผม
รักหลานรักหลาน
ช่วงนี้พี่ป้องหายหน้าหายตานะคะ
ครับก็มีจริงๆก็มีถ่ายภาพยนตร์ใช่ไหมเดี๋ยวมีซีรีส์ทาง Netflix บ้างอะไรบ้างแต่อย่างภาพยนตร์เนี่ยเหมือนกับ ยังไม่ให้บอกมั้งใช่ไหมคงใกล้ ใช่ใช่ยังไม่ออก
เอางี้ฟอร์มมันประมาณไหน
โอ้เรื่องพล็อตมันน่าสนใจนะครับเป็นหนังที่ผมถ่ายโลแบบ โลเดียวอยู่ประมาณสัก 90% อ่ะ คือเขาขายพล็อตที่แบบ ชาญฉลาดอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดูว่าวันนี้เขาแบบให้โปรโมทเมื่อไหร่เราจะมาเล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่ง
อันนี้หนังเนาะ
ว่าเดี๋ยวโดนฟ้องใช่ไหม
อันนี้หนัง
หนังครับหนัง
ปีนี้รับไปกี่เรื่องเนี่ยพี่ป้อง
ทำไม
ตอนนี้ก็มีหนัง หนึ่ง
หนึ่งซีรีส์
ซีรีส์หนึ่ง ละครเขาเรียกละครเรียกซีรีส์นี่ชักงงแล้ว ก็ประมาณเนี้ยนะ
ได้หมด
ก็ซีรีส์ของ
ครับก็
Netflix หนึ่งถูกไหมคะ
ครับผมแล้วหนังเพิ่งเสร็จไปจะมีอีกหนึ่งน่าจะเป็นซีรีส์เหมือนกันแต่มันก็ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนนะยุคถ่ายละคร7 วันอะไรมันก็คงไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อน เราเกิดทันกันใช่ไหมสนุกสนานนะ
พี่
ครับผม
มันโฟล์ขึ้นเนาะ
พี่ป้อง เล่นหนังไม่ได้เล่นหนังแบบกี่ปีแล้วมากี่ปีแล้ว
นานอยู่เหมือนกันเพราะผมโดยปกติก็จะเป็นสายละครซะเยอะนะฮะหนังก็นานทีมาทีครับก็ตอนแรกติดต่อมาก็ดีใจแล้วพล็อตมันแบบมันมีเวอร์ชันของต่างประเทศเยอะเราก็ได้ไปดูศึกษาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็
เอาละ
แสดงกับเขาก็ห้ามพูดใช่ไหมเดี๋ยวโดนจ่ายตังค์ใช่ไหม
เดี๋ยวจ่าย
โอ้ปวดหัว
เขา
พี่เซ็นไปกี่ล้าน
<laughs> หัวล้านครับ <laughs> ก็คือนั่นแหละก็คือด้วยพล็อตด้วยอะไรมันน่าสนใจแล้วกันครับผมน่าสนุกน่าสนุก
อ่ะพี่ แต่ เอออะไรที่มันดึงดูดพี่ป้อง
พล็อตเลยเรื่องนี้
ฮอตเลย
พล็อตคือมันไม่ได้มีเรื่องแบบเอฟเฟกต์หรือแบบเซ็กซี่หรือแบบ ผีร้อนไม่เลยหรือพล็อตผมว่าคนบทเนี่ยมันฉลาดทำมาแล้วประมาณ20กว่าภาษานะ
เออ
ภาษาไทยเป็นภาษาที่26มั้งถ้าไม่
เป็นรีเมค
เขาเรียกรีเมคมันก็เหมือนเป็นเรื่องที่ทำกันมา
เป็นเรื่องของ
อ่ะเป็น
ทั่วโลกมีหลายเวอร์ชันเกาหลีญี่ปุ่นจีนอินเดียอิตาลีเยอะแยะมากมายครับ
พี่แปลว่าพี่
นี่จะโดนไหมเนี่ยบอกไปเยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยังนึกไม่ออก
โอเคผู้เล่นไม่โดนหรอก
จะได้ดูเมื่อไหร่คะพี่ป้องคืออันนี้ถ่ายเสร็จยังคะ
ถ่ายเสร็จแล้วครับก็น่าจะไม่รู้อยู่ที่นะ post production ว่าเป็นยังไงเท่านั้น
เออ
ครับ
ล่าสุดร้านเราบ้างร้านเราบ้าง
ซีรีส์เหรอ ร้านล่าแวะ
อ่ะ
เพราะว่า
ไปบ้านเลยครับฉายไลบาร์ครับ
ช่วงเนี้ยคือนักท่องเที่ยวมันน้อยลงร้านเรากระทบบ้างไหม
ใช่ กระทบครับเพราะอย่างช่วงเราเปิดมาได้ปีตอนนี้เดือนอะไรแล้วครับ
นี่เดือน6
ปีครึ่งพอดีเลยปีครึ่งนะฮะช่วงแรกก็ดีมากหวือหวาปกติอะเนาะแต่ก็หลังๆอย่างที่บอก down กันหมดแล้วเราก็เช็คกับร้านอื่นๆอะไรเงี้ยนะครับก็เหมือนยอดตกกันหมดอะไรเงี้ยมันก็ เป็นช่วงเศรษฐกิจฝืดไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยครับฝืดอย่างก็ต้องหาโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมหรืออะไรกันไปครับ
เพราะตรงย่านตรงนั้นมันเดิมทีมันมีตลาดใหญ่อยู่
ตอนนี้เหมือนแบบ
เดิมมีจ๊อดแฟร์อยู่ตรงข้ามเลยนะฮะ
เออ แล้วพอเขาปิดไปพี่ป้องโดน
มันก็เหงาลงนิดหน่อยแต่จริงๆลูกค้าเราก็ไม่ได้ไปเน้นคนจีนหรือว่าต่างชาติเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับมันมีหลายอย่างปัจจัยมันมีแบบคอนโดออฟฟิศ
อ่ะถูก
ออกไปบ้างพนักงานหายไปครึ่งหนึ่งบ้างกำลังจะเข้ามาใหม่บ้างคอนโดอะไรเงี้ยคือมันหลายๆอย่างช่วงนี้คนก็ไม่ค่อยอยากใช้เงินกันเยอะใช่ไหมอะไรเงี้ยก็รอดู loop เศรษฐกิจครับว่าหวังว่ามันคงจะแบบขึ้นมาอีกรอบอะไรเงี้ย
เหนื่อยไหมพอทำร้านนี้
ก็เหนื่อยแต่ก็ทำกันหลายๆคนฮะผมก็แบบแจมๆเข้าไปอะไรเงี้ย
แต่ก็คือ
ก็ ก็ไม่ดีนะ <laughs> แต่ก็เป็นเขาเรียกเป็นโมเดลธุรกิจที่มันก็เป็นเกิดขึ้นได้ก็ต้องทำใจเตรียมรับความเสี่ยงตั้งแต่ที่เราจะก้าวเข้ามาทำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่ทำคนเดียวทำกับเพื่อนๆหลายๆคนมันก็ร่วมด้วยช่วยกันเครียดครับ
หลายคนอยากไปเพราะจะอยากเจอคุณป้องณวัฒน์
ครับก็เจอกันเรื่อยๆไม่ไหวครับเข้าบ้างวันที่มีคอนเสิร์ตส่วนใหญ่จะเข้าเพราะว่าเราก็จะไปถ่ายรูปกับศิลปินนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับส่วนวันที่มีเพื่อน
แล้วเข้าร้าน เข้าร้านทุกวันไหมคะ
หรือพี่น้องที่เรารู้จักเข้าเราก็จะไปดูแล take care บ้างถ้าเราไม่ได้มีงาน
แสดงว่าถ้ามีอีเวนท์ที่ร้านก็จะได้ชนแก้วกับคุณป้องณวัฒน์แน่นอน
วันรุ่งขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะไปเจอกันเฮฮาปกติครับเพราะครับผม
ทำมา ตั้งแต่ทำมามันคืนทุนยังอ่ะ
<laughs> ยังครับ
ยัง
รีบมาเดี๋ยวมันจะปิดซะก่อนนะ
โอเค ต้องโปรโมชั่นมีอะไรบ้างคะช่วงนี้
เยอะมากเลยจริงเยอะจำไม่ได้แล้วฝากมาดูใน
ไม่ได้ทำไม่ได้
Instagram ของไฉไลบาร์แล้วครับเพราะว่าจะมีโปรเยอะแยะมากมายเลยเพราะเราก็ต้องพยายามแบบ พอเข้ามาวงธุรกิจจะรู้มันมีการแข่งขันมีการต้องอัปเดตตลอดเวลามานิ่งมาเฉยก็เสร็จอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ขออนุญาตถามเรื่องที่แฮกรุ่งเรืองหน่อยตอนนี้เขาออกมาขายเสื้อผ้าเป็นไงบ้างแล้วแบบตอนนั้น
ครับ ครับ จริงๆแฮกนี่ใครรู้จักผมรู้จักมาเป็น20 ปีเกินเนาะเขามีธุรกิจเสื้อผ้าอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ที่ประตูน้ำที่อะไรเขามีหลายร้านมีโอ้ยเขาโอเคมากๆครับแต่ผมว่าแฮกคงจะมาลองไลฟ์ดูว่าแบบอ่ะเทรนด์ยุคนี้ต้องไลฟ์ต้องอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงอย่าไปมองว่าเขาไม่ลำบากนะเขาปกติเลยมีแต่แค่เขาแบบมาลองอะไรช่องทางใหม่ๆบางครั้ง
อ่าต้องลา แต่พี่ป้องยังได้คุยแขกบ้างไหม
เจอตลอดเตะฟุตบอลตลอดเป็นรู้จักมาเป็นเพื่อนที่ดีมากๆครับ20 กว่าปีแล้วยังอยากบอกเลยว่าเฮ้ยอยากชวนกลับมาเล่นหนังเล่นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เพราะว่าพอแบบมันมีภาพออกมาหลายคนก็เอ๊ะมันเกิดอะไร
ครับ
ห่วง
ขึ้นกับพี่แฮกกันแน่เออ
เขาไลฟ์แบบเป็นชุดผู้หญิงด้วยอะไรเงี้ยแบบว่าต้องทำถึงขั้นนี้ได้แล้วเหมือนกัน
ไม่อย่าพูดว่าทำถึงขั้นนี้จริงๆเขาทำมานานแล้วเขามีร้านคือเขาไม่ได้อย่ามองว่าแบบคนไลฟ์ไม่ได้ต้องลำบากไงคนไลฟ์ก็รวยเยอะแยะคือมันเป็นช่องทางใหม่ๆอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องเรียนรู้บางทีแบบTikTok พูดได้ใช่ไหมอย่าง TikTok เนี้ยเราโอ้โหมีผูกตะกร้ามีอะไรบางที เราก็เลยต้องอัปเดตตัวเองเหมือนกันงั้นเราจะตกยุคเนาะอย่างเงี้ยแล้วแฮกก็แบบทำงานทำเงินดีผมต้องมองไว้ว่าเป็นคนขยันแล้วก็ไม่เขาเรียกไม่อายทำกินใช่ไหมมาไลฟ์ก็ปกติเดี๋ยวผมจะไลฟ์บ้างเลยแล้วเราดู
เงินในอากาศเราต้องคว้ามัน
อยากเห็น
อยากเห็นเงินมัน
ให้ได้
ใช่ไหม
อยู่เนี่ย
ใช่
อย่าไหนวะ
จะ
ครับผม
ได้เห็นไหมคะ
เห็นพี่ป้องไลฟ์
ป้องณวัฒน์ไลฟ์ TikTok เงี้ย
ผมว่า ผมก็เคยไลฟ์อย่างผมทำงานกับ
ขายของ
TCL T Center TCL ผมก็ไลฟ์ขายทีวีอย่างเงี้ย
เออ
บ้าชั่วโมงนึงขายได้เป็นล้านเลยนะ
เฮ้ย
แต่ไม่ใช่เงินที่เข้าผมนะ เงินเข้าบริษัทเขาแต่ว่า
พี่ป้องต้อง
แม้แต่สินค้าใหญ่ๆอ่ะทีวี100 นิ้ว
เออ
85 นิ้วเขาก็ไลฟ์กันคือไม่ได้ว่า
การอะไร
จะเป็นต้องแบบขนมนมเนยอย่างเดียวคือมันเป็นเทรนด์ที่ใครๆเขาทำกันครับผมยังเชียร์แฮกเลยว่าเอ้ยดี
เออ
อะไรเงี้ยผมว่าเจ๋งดีครับ
ในอนาคตก็เห็นพี่ป้องไลฟ์แน่นอน
เดี๋ยวจะจริงๆตอนนี้ก็ยัง ACL ก็ไลฟ์ไลฟ์ในร้านตัวเองเลย
ในร้านตัวเองอ่ะ
เออ
ครับลองดูเพราะว่าใช่ไหมใครเขาไลฟ์กันเป็นเทรนด์ใหม่
ที่เขาอยาก
เอาดื่มเลี้ยงดื่มพี่ป้องอะไรเงี้ย
เออ
เลี้ยงดู
เอ๊ะแปลกแปลกแปลก
แป๊บนึงนะเลี้ยงดูพี่ป้องไม่
แบบต้นหอมเงี้ยเหรอ
ใช
แปลกแปลกแป่ลกเออ
ได้จะบ้าเหรอไม่ใช่แนวนั้นเราเป็นร้านธรรมดาเราคนละแนว
ก็ใช่ไงก็แบบของพี่ป้องเองไง
ไอ้
อยากชนแก้ว
นี่เล่นมุกไม่ใช่เล่นมุกนี่จริงจังเลยป่ะ
คิดหนูคิดให้
ไม่ต้องเรียนครับก็มาเฮฮากันนี่แหละ
เออ